สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านสามวันสองคืนค่ะ วันนี้มานั่งชิลค่ะ มานั่งชิลกับหนุ่มหล่อ อยู่กับคนนี้ค่ะ
มันมัน
สวัสดีครับ
ก็ยังไม่กล้าไปแตะต้องเขามากก็เดี๋ยว
<laughs> อันนี้คืออย่าเข้าใจผิดนะครับ
เบิร์ด
อันนี้คือน้องสาวน้องเลิฟซึ่งแบบว่า เออเขาก็มีอะไรที่แบบว่าเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ว่า
อ่า
อันนี้คือคนรู้จักกันในนามของ
สร้างร้านมา
ของของนักแสดงว่าคนคนขายงานในด้านของศิลปะคนหนึ่ง
ค่ะ เจอกันครั้งแรกเล่นเป็นต่อด้วยกัน แล้วก็มีถ่ายรายการด้วยกัน
ฝากน้องด้วยนะครับ น้องน่ารักมาก
ก่อนก่อนจะส่งลูกต้องส่งตัวเอง
บางทีเห็นน้องโพสต์ในรูปที่เป็นแบบว่า เป็นออกจะเหมือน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 เป็นกึ่งนูดกึ่งอะไรเงี้ย
ก่อนจะส่งคนอื่น
อ่ะ
ก็พยายามเออ
ไม่นูดไม่นูดไม่นูดเป็นบิกินี่
เออ เออเออเป็นแบบนี้บางที
อ่ะ
เวลาคอมเมนต์ก็ให้เกียรติสุภาพสตรีนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้
อ่า
เรา พยายามที่จะให้คนแบบว่า
เพิ่งโดนมามันมา
เออของสวยงามมันก็อยากให้คนดูนานๆ ถ้าเกิดเราทำอะไรที่แบบว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิงแล้ว
อ่า
มันมันก็จะไม่ดีนะ
จริงค่ะ
จริงๆแล้วเออนี่น้องเลิฟมองในแง่ศิลปะ ไม่ได้คิดอื่นไกล เพราะว่ามันต้อง
นี่สัมภาษณ์ สัมภาษณ์สด
มันต้องมีมันต้องมีเขาเรียกอะไร
ไม่คิดเลยเหรอ
มีจรรยาบรรณ ถึงคิดพี่ก็ไม่บอก <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า พยายามมองให้เป็นงานศิลปะนะครับ อย่าให้ไปมองงานเรื่องอนาจารซึ่งหลาย ๆ คนในเฟซหรือว่าในในโซเชียลแคมโซเชียลแคม
Socialcam
ที่ที่โพสต์ที่ที่ที่โพสต์อะไรมาหรือว่าที่คอมเมนต์อะไรมา
อ่า
อันนี้คือน้องคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำมาหากิน
อื
อะไรอย่างนี้ก็มีผลงานเยอะแยะใช่ไหม
ม ใช่ค่ะ
ก็ได้ร่วมกันกันหลาย ๆ อย่าง
อ่าเร็วๆนี้อาจจะได้เล่นหนังด้วยกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ แล้วเราไม่ได้มากันสองคนครับ ลองแพนดูครับผมปึ๊บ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 อ่า
อ่า
สื่อไอทีเดี๋ยวนี้
อ่ะ
มาหลายคนเลย
อ่า อันนี้ก็
อืม
คนมาเล่นคน
อันนี้ใส่เสื้ออะไร
ประมาณว่า
กำลังเห่อเห่อ
อยู่คะ
และเห่อแบบไม่อายด้วยนี่ถืออย่างนี้เลย
แหม เข้าเรื่องเลยนะ
อินสตาแกรมแทงโก้
เออนี่ครับ สองวันสามวันสองคืน
สามวันสองคืน
เป็นร้านที่น่านั่งนะ
แทงโก้วันพิกสเต็ป
อืม
หลังจากที่เราทำร้าน
ลง ยูทูบ
หลาย ๆ อย่างมา
อืม
มาเจอแบบนี้ลองลองดูครับ ลองมานั่งดู
คือมันต้องมีวิธี
ลองมานั่งดูมีกระต่ายด้วยฮะดูกระต่าย
คือแรกๆเขาอาจจะเข้ามา
มีนกมีม้าลายมีอะไรหลายๆอย่าง
อยู่ในป่าหรือเปล่า
เออ ก็ ดีครับ ลองดูลองดู
คน ที่เขาคงมีตังค์อ่ะดู
แล้วนี่คือน้องสาวคนหนึ่ง
พอใครพูดอะไรอย่างเออเออเออเอาเอาพี่เอา
หนึ่ง
พอแล้ว
มองโลก
อย่างนั้นเลย
ในแง่ดี น้องถามพี่ว่าอะไรนะ
เออ
คิดไหม
คิดไหม
พี่ไม่เคยคิด
ไม่แต่ตอนนี้ผมจะกลับแล้ว
ถึงคิดพี่ก็ไม่บอก
ไม่เล่นต่อดีกว่า โอเคฝากด้วยครับร้านสามวันสองคืน
อ่า
ร้านน้องชายผมเอง
เออถ้าอ่า
โอเค
ตามคอนเซ็ปต์ของพี่อะไรนะคอนเซ็ปต์
แล้วก็น้องสาว น้องน้องสาวก็ก็ทำอยู่ที่นี่ด้วยกับ
แล้วพูดพูดเหมือนกันเป๊ะเลย พูดเหมือนกันเป๊ะ ทุกคนลงมาเห็นเหมือนกันหมดเลย
กับเพื่อนสนิท
อ่า
อ่า ลองดูแล้วกันก็กับเพื่อน
ใช่
อ่า
สนิทของเขาว่างๆก็มากันในบรรยากาศดีมาก
เขาก็เลยโอเคงั้นเรื่องของใครพ่อดู ผมไม่ยุ่ง
อ๋อวันนี้มาเสียงหล่อเลยอ่ะ
พี่น้องครับ
มาเป็น แสดงความเป็นพี่อู๊ดหน่อยค่ะ
พี่น้องครับ มานะครับ
กูเนี่ยไอเดียไม่ยังมีอีกเยอะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
มีไอเดียแต่จริงๆเรามีไอเดีย